แรกครับลำตะคองครับผม แต้มที่สองมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็มาอยู่ลำตะคองครับ อันนี้รอบสองนะรอบไม่รู้รอบที่เท่าไหร่นะครับ มานี่ก็มากับพี่ป๊อปนะครับ ช่างป๊อปนะครับ ช่างอาวุธปืนเหมือนกันครับผมนี่ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ
She moves like a map with
เดี๋ยวรอซื้อมา นี่ครับน้าโอได้รับแล้วนะครับ ของตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ลงหมายกันเลยครับ ไม่พูดเยอะนะครับ ไปเก็บของกันพี่น้องไปครับ
She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never.
ครับนี่
โอ้ยมันยังไม่อดนมเลย
I sip my coffee, miss my
<laughs> หนูทีมงานช่างตาลครับ
anchored by my fear.
สามท่าน
But time rolls on like open road,
มาถึงดูช่างตาลครับนี่
she won't be here.
ตัวใหญ่ไปแล้ว
Oh, traveler, you carry the sun.
ช่างตาลครับ เก็บปลาแล้วเก็บปลาแล้ว <laughs> มาครับ นี่ก็ถึงหมายผมได้ขึ้นอยู่นั่งร้านแล้วนะ ก็มาคอยลุ้นกันครับ ก็มีลมนิดหน่อยครับวันนี้ สภาพอากาศก็โอเคเลย แต่ว่าติดไม่มีแดด ยังครึ้มอยู่ครับ ก็รอดูช่วง สายๆนะ ว่าจะมีแดดไหมวันนี้นะครับ ไปลุยกันเลยครับ โอ้ เดือดแท้ <laughs> ฝั่งนู้น ตัวไม่ค่อยใหญ่อะไร จะสับดีไหมเนาะ ตัวไม่ค่อยโต ตัวไม่ค่อยโตนะลอย มาล่องนี้นะ เอาแล้วพี่น้องข้าศึกบุก ข้าศึกมาแล้ว ใหญ่มาก ใหญ่มากพี่น้อง
ยิงตรงๆยิงไม่ถูก
ไปไหนแล้วไม่รู้
มาตรงๆเลย
โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง หัวนี่
บอก
โอ้ย พลาดเลย
บอกรุ่นหนามไปด้วย
ขาววุกมาเลย
เนี่ยต้นผมวางนะแลกกันมา
ผูกไหนไม่รู้นี่ มาแล้วครับแต้มแรกของผมนะนี่ แต้มแรกครับลำตะคองครับผม ย้ายเลยย้ายเลย <laughs> แต้มสองครับ แต้มที่สองมาแล้วนะครับ นินโบลำตะคองครับผม สับพลาดไป3 ทีนะ ก็ คอยลุ้นคอยชม ต่อไปครับผม เหมือนมันจะหมิ่นหมิ่นอยู่นะนะวุฒ โดนเยอะไหมนะ ใต้ท้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวไป ทำธุระส่วนตัวก่อนครับข้าศึกบุก ลงไวมาก เห็นแวบเดียว แวบเดียวหายแวบเดียวหาย <laughs> โอ้ ล่องลึก ขาววุเลย โดนไหนนั่น โดนไหนนั่น โดนจี๊ดเดียว นะครับ เก็บปลาก่อน โดนหางหน่อยเดียวเอง ไม่โดน โอ้โห ฮะ <laughs> มันลึก ไม่โดน มาคู่เลย ไปครับ ค่ำแล้วกลับบ้านครับผม ก็วันนี้ผลประกอบการก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลมทั้งวันเลย ก็ไปคอยชมผลงานรวมครับ บนฝั่งเด้อพี่น้อง ก็ค่ำแล้วครับนี่ ใครจะมาก็ติดต่อได้ครับ ไต่อุดไต่นุนะครับนั่งร้าน ที่ลำตะคองก็ สนใจก็ติดต่อมาครับผม หรือเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไต่นุไว้ให้นะครับ นี่ก็ทีมงานช่างตาลนะครับ มา3ท่าน ก็ไปคอยชมผลงานที่ฝั่งเลยครับผม อันนี้ปลาทีมงานช่างตาลครับ นะยิงได้ นี่ปลาผมครับผม ช่างวุฒิครับ ถึงฝั่งแล้วนี่ของผม5แต้มนะครับได้5แต้ม นี่เดี๋ยวมาชั่งให้ดู โล7กับโล7ประมาณโล7ไซส์นี้ประมาณนี้ครับโล7นั่นก็โลประมาณโล2โล2โล3ตัวนี้ โล1
โลหนึ่ง ใส่ปลาเผา
โล 1ไซส์เผา
ประมาณนั้น ตัวใหญ่
นี้ก็
โอ้ยปลา
เป็นของช่างวุฒิครับผม
ไม่เห็นปลายิงกับเขาหรอก
โล 6 ตัวนี้โล6นะ ยังมีแต้มอยู่นะครับก็ได้
ปลาก็ขาด
พอได้กินครับพอได้กินก็ไม่หมานวันนี้นะ
เข้าห้องน้ำก่อน
ไม่ถือว่าหมาน ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ มี หน้าไม้ยิงปลานะครับตอนนี้มีอยู่3ลำครับแล้วก็ผายยิงหนูนะครับ ตอกเรียกหนูนะครับผม ก็สนใจ อะไรก็ทักมาก็ นั่งร้านครับฝากนั่งร้านไว้ด้วยครับของไตนุไตอูดนะครับก็ ลำตะคองนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับผมเบอร์ติดต่อไว้ให้นะก็คลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ไม่หมานนะลมเข้าก็ใครจะมาก็เช็คสภาพอากาศด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ